ทักทายสบายดีกันจ้าพี่น้องปรองปลายประสุขสุขคนพี่น้อง พบกันตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้อง แดดกะซีอ่อนๆแต่แหมแหมได้ แหมมากเลย มื้อนี้น้องนุ่งมาหาพี่น้อง ซุ่มแซวไม่พงเออเอเอาได้เออเอหมู่
ค่อยตีเพิ่นแหละ
ตีโลตีโลตีมโล
มีเฮ็ดกับน้องด้วย
สองสาว สองสาวมาซุ่มแซวแมวโพง
อันนัดกันบ่ว่าเสือดำนี่อยากรู้
มาตักหันเบิดแม่
เสือดำนี่คือนัดกันไว้
มาตั้งเบิดยังตอนหนึ่งนี่ปลาหมึกนี่ปลาหมึกหรือลูกศิษย์นะหมอนี่
ใส่
ซุ่มแซวแมวโพรงพี่น้อง
ว้าวไปตอนหัวที่ไข่กับที่เอาเลย
โอ้ในนั่นบ่
เออหัวที่ไข่
สองสาวแมวโพงโสดบทสอง ลูกติดหนึ่ง
หัวติดหนึ่ง
<laughs> หมูหมูอย่ามาสอไปลูกไป
เอาอย่ามาบังเจ้า
ที่พุ่น เอาขึ้นสูงๆนี่นะตุก
โก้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 เฮ้ย
เพชรแห้งได้มักเพชรนี่
พอเอาแบบปากเวอร์ๆหน่อยนิดนึง
มี บ่ว่าลูกชิ้นทองใหญ่นะตามท่านน่ะ
สิปิ้ง
เขาสิปิ้งนะฮะปิ้งเลยวะไม่ใช่เลยสิไปเสียไหมเนี่ย
แน่แช่น้ำเอง
ไปอันนั้นไหม
ก็ยังแถมมันยากเนาะลวกเรื่องมากสิหนูด้วย
ตำมีมือน่ะเข้มมือนี่คนใหม่พี่น้อง
บ่มีเค็มเลย
ไม่ใช่อะไรนะฉันไม่ดุนะ รู้ไหมอร่อยต่างกันเจ้ายังบอก
เอาลูก
แบบนี้สนะ แหละอะไรนี้เลยนะ กูโกรธคือเรือแต่ลูกลายตะกุนนี่เฮ้อ
ลูกสิบ่นอนล่ะ มักเล่นน้อย ตูนบ่ต้องปาดตูนเอาลงไปเลยเหยียบเอาโลด
คอยว่าโอเอ
เหยียบเอาบ่
เหยียบเอาเออเหยียบเอา
จะว่าโอเอบ่
<laughs> ย่ำอีกเหยียบเอา
ไปสิว่ากูว่ามึง บ่เน้นสมไปได้เด้อ อันบ่มักสมไปได้ให้สมแล้วบ่รสชาติฉันน่ะ
อ๋อ สรุปคือหมักสม ทำไมเรากินไม่เหมือนกันพี่น้องอันวิญญาณปลาหมึกเรือมือนั่นเรือบ่จอยตามมือนั่นแหละ วิญญาณไหนพี่น้องเอ้ย
ใส่ตอนมันในอีหลาคำแพง
มันยังหน่อยก็เลย พอแล้วตูนสมแห้งละ
อือฮึอย่าเอาส้มนักหลายนะฉันไม่อร่อยนะ
เหยียบเหยียบ
อืม
ปลาแดกจะปลาแดก
บอกได้คำ
โอ้ยน้องหยอกคือซื้อลูกเอ้ยโอ้ยอย่าเผาใส่นะน้ำปลาน่ะ
เออบ่เค็ม
อย่าลืมว่าปลาหมึกมันก็เค็ม
เออปลาหมึกมันเค็มเด้อปลาหมึกบ่มาเค็ม
เฮ้ยเห็นมะละกอเราเยอะ
บ่เค็มยังว่าบอกได้คำเดียวว่าบ่เค็ม
ตำรวมพี่น้องตำรวมจ้าโอ้
นี่หน่อไม้นี่เราใส่เนาะ
เรียกใส่แล้วทำไมทง
จ้าจ้า
<laughs> ลูกชิ้นแล้วก็ปลาหมึก หัวสิไข่ตำใส่เลย
หน้าตาดี ตามรู้ละกินได้เบิดละ
บ่ต้องใส่มะฮุงเนาะสู้แซ่บ
โอ้เป็นบ้า <laughs> จะใส่ลายไปได้ก็ได้
ใส่โลดเพื่อเด็กน้อยอยู่เทิงเลยแบ่งกันเลยค่ะบ่จะโสหมู
ไอ้น้อยหนึ่งดูเออพอก่อนพอก่อน
พอ
จงไว้เพื่อ
สั่งอีกได้
เอาสมุนนี้มันอยากเน้นเส้นมะคุ่งเด้สะเออ
บ่คือตะกี้เด้เนาะ
พยาธิหญิง
ขยันยิงมายามดุเลย บ่ว่าที่บ่เค็มแล้วก็บ่แซ่บพร้อม
บักลาบักลา บักลาเฮ็ดยากันนะเฮ็ดยากันนะโอ้ยเด้อ
บ่เค็มหักแซ่บใครอยู่ได้หือเบิดเลยบัด
มาจี้จะเด้อ
บ่เค็มหักแซ่บใครได้คันบ่เค็มบ่แซ่บก็บ่เอาได้
อย่าเฮ็ดเลยได้ลูก
อะไรวะ มันตื่มทั้งวันเลย
ยังไม่มีให้ใครซิมเลยนะ
มีแต่เต็มกับเต็ม
กูเอาเลยนะกูให้ตามบ่อนสูง
สิซีมกับจ่องเลยนะสิสาซีม
เอากระจ้องถ้าซีมเนาะปลาลูกมาซีม
อันพักกินกับข้าวเราไม่มีบ่
ซีมกับซีมตอนยังสู ปลาหมึกบ่ หรือว่าตอนอันลูกซีมเดี๋ยวพามึง ตักมา
จาง
เดี๋ยว
เบิ่งสิซีมตอนปลาหมึกเหม็นนี่
ตอนขี้ข้วย
หมด
ตัวเยอะ กินน้ำอีกไงตัวเยอะ
อย่าพาว มันเติมทุกอย่างเลยบ่เนี่ย
แต่กินนั่นนึงนะพ่อเด้อมังน้ำเด้อ
มันเติมทุกอย่างเลยบ่เนี่ย
ตายกูกัน
ทั้งใส่ทั้งซิม
เมื่อเจ้ายังหยิบกิน
มันยังบ่แล้วลูกหลานเอ้ย รอมันเสร็จ
บ่มีเนาะ ว่า
บางคำแบ่งกับไปเกอสมพลเด้อ
หืม
อย่าให้มาสอนนะ
เขาสมดอกประตูวัดเดี่ยวเพียง
โอ้ยส่งมาแต่ได้เฮ้ยดอกบัดดูบัดเดี่ยวนะฮะ
ไปเลยไปเอิ้นเขา ตักเอาไปสู่เขากิน
ใส่ถั่วจาน
เดี๋ยวเอาจารย์นั้นมาให้การ์ตูนตักให้
จ้าว่าสวยแรงดูตัว
จานยาวเด้อ
หวานแล้วพอแล้ว เอาบ่
พอละ พี่น้องแล้วข้อยก็สิไปเอาลูกนอน กินก็เด้อจะคำสองคำจะสิเอาลูกไปนอน เด็ดจิบขาวนะ
ตอบว่าเพื่อน
อันยังกะ
บ่ได้ว่ามันก่อนเปื่อยไปเลย
ถูกแล้วลูกแล้ว
นั่ง
สบายดีพี่น้อง ลูกเบิ่งแม่เนี่ย แม่ปุ้งมากินด้วยนะคะ
โอ้ยเป็นคนกดเทเลย พอมาเห็นตัวเอง
เบาบ่าวอันนี้จะมาแต่ใส่
หายเกลียดสุดคนนี้แหละกันนะคนนี้ บอกจะมานะ
เขา
โอ้ยมันบ่เผ็ดดอก อ้าว
เราเห็นเพชร
โอ้ยมาติดโคก ลูกเข้ามานำนี่เนาะ
ขอเบอร์ไม่บ่าวอย่างเงี้ย
เป็นบ่ แล้วนี่แน่นอนเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมียเขามาอบ
นั่นไปห้องน
ไม่ใช่
เอาแม่ลูกชิ้นให้อ่ะ
นึกว่าสิเป็นกับแก้ม
เป็นอะไรเพชรบ่
ไปเอามาแม่ผู้
มันบ่ได้เพชรลูกเช้าบ่ได้ใส่มาเพชรซ้ำพี่เจ้ามันเพชรนั่น
จอบกูลงมาหาละ
กินก่อน
ของมหามตาแสบเนาะ
เดี๋ยวป้ากินก็ยังบ่ได้เพชร
แสบแสบไปด้วยของมหาม ติดคุกแล้ว
ว่าตัวตาได้นะเพชร
ไปซื้อชิ้นเอาหำเลย
ตัวตาได้นะเดี๋ยวกิน
เย็นให้น้องนะ เรื่อย เรื่อย
เพชรมันอยากกินน้ำ
เดี๋ยวนะ
เรื่อยเย็นให้น้องแม่ไม่ใช่จองนะลูก
เฮ้ยหนูเอา
จอก
เอาลูกแม่
จากว่าจะบดจอบ
ถ่ายก่อนลูกถ่ายก่อน
ยกเอาเอือกันยกเอา
เอา
เพชรบ่ได้บ่
มีลูกจอกอ่ะ
เย็นให้น้องนะ
น้าปากเห็นไหม
เดี๋ยวกินไปกินไปจะรู้ บอกเลยหาวซับ จุดยง
มันเพชรหามันเพชรนี่ลูกหายแล้วไปก็เด้อ
ยังบ่มีผักกินกับ
ผักอื่นซื่อ
ใช่ลูก
บ่มี
บ่มี
ปานตู้เพิ่นมีพักอิหยัง เปิดไปเป็นกระยันเสือผูกมา
มันยังหก
โอ้ปะมีแต่ต้นอีหยังอีใหญ่
มีแต่ยา
เมียนอะไรฮะนะ
อะไร
จักหกยังบ่ฮู้บ่แม่นหกแนวกิน
เขาจอกไหมลูก
หกบ่มีแนวกินได้พี่น้องเอ้ย
หนูเอาจำหนูอดเอาจะ
มันก็เผามันก็บ่เผ็ดเด้อ
กินขาไหมลูกอ่ะ ไม่บอกกินขา เอาน้ำล้างไว้ถอกน้ำใส่
เออเผามันบ่เผ็ด
ถอกน้ำใส่
ลูกหลานก็กินข้าวกับน้ำไป
ถอกน้ำใส่เออ อืมพอ
ยัง
ชิ้นหมูกับโรคตำใส่ ผมคิดว่ามันสุกเลย
มันเป็นใหญ่ๆมันจะงานเบิด
หืม
หามันเงินไปจำกับปั้น
ให้มันใหญ่มันจะงานเบิด
ยังไง
ลอยหายกันไปแม่ บ่าวลูกซีดให้มันเยินไปจำกับปั้นนี่ก่อน มันจะกิน
แต่งานเบิด
อืม
เบิ่งลูกลงกินลาย
อืมข้าวเผา ไป
แล้วจะบอกมันใส่น้อย
เอากินกับอยาก
อืม
กิน
เดี๋ยวคำเผาเด้อ นี่เอาคำเผาใส่ลูกมันจะบ่เผ็ด
อืมพอแล้วพอแล้ว
หมอเดียวไปใส่เลย
เอาขึ้นไปอยู่
เรื่องนี้เพิ่ม ยังบ่แม่บ่แม่ยังก็คุยทีบ่หายเบิ่ง นี่
คือปลามันหนึ่งมีบ่ลูกชิ้น
เอา
ไก่
ย่างอยู่ไส ต่อด้วยเวลา
มีพักนะ
เอาลูกกินเอามาไม่ตั้งให้หมอบให้มั้ย
ตักมาลง
ไปไว้น้องให้ โอ้ยเนาะ
บอกให้น้อยร้อยนะ มันให้แหงกะเอา มาเร็ว อิ่มแล้ว
บ่อิ่มบ่ฮัม
อีกแม่หยุดดินะ
อิ่มบ่หรือบ่อิ่มเขาเอื้อยได้ยังบ่
ลูกเอา มามาลูก
ส้มตำมือหนึ่ง ยังบ่เบิด
ฮะ
ยังอยู่
เขากระตามบ่
ไปส่งบริษัท
มึงว่าอย่างกูบ่เข้าใจเลยเด้
ไปส้มกับตำนึกว่าได้ตำไปส้ม
ตามมาลงนี่ลูกชิ้นกินเบิดแล้วนี่มา เฮ็ด
สิแก้มบ่ลูกพี่นี่นะ
มันหอยบ่แหละ
ยังสิฮอด
เอาแน่
แบ่งให้ล้านคนนี้เด้อ
เออมีอยู่ครึ่งเลย
แลกกันแล้ว
กลับมา
เออเอาแน่
ไปเอาถั่วมาไปลูกไป
ใส่ตัวนี้นะบ่ใส่หรือบ่ใส่ ใส่คนขางเนาะ
มันยังห่อนจ้ะลูกเด้อ
กูเตรียมแก้มกับหัวซองๆอยู่
อ่อนเด้อ
แน่
ลูกคิดถึงก็คิดผิดตัวสิมาแก้อยู่นี่
ว่า
อาจารย์มาเต็มจานเบิ่นได้นะ
มันยังห่อนลูกมันยังห่อน
เป็นยังลูก
เอาลงนี่แล้วก็เลย
อาจารย์ได้ไหมฮะ
บ่ใส่ได้มังเพชรนะ
เอาใส่แล้วพอจากล่างล่างพอจากใส่
เออ วุ่นวายสหายยากเว้ย จนลืมมาถ่ายคลิปสู
เจ้าหน่อยสิต้มเพิ่นใส่ลูกศิษย์เอาบ่ลูกซีนเด็กลูกซีนเด็ก
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อปิด
เป่าก่อนเด้อ
ได้
กล้องไปเอาลูกก่อนเด้อ
บูบูบูมูบ่
ได้ นะได้ไหม
เอาเลยนี่ใช่ไหม
คน